เป็นตัว ที่แบบมักจะชอบมาทำลายพืชนะคะ พวกแตงโมเนี้ยค่ะ ลูกกลมๆลายๆ ลูกอันนี้น่าจะใหญ่นะคะ พามาสำรวจแตงโมเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆเช้าค่ะ เริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะนี่ แตงโมลายๆของอันจังนะคะ แตงโมลาย ส่วนสีดำนี่ไม่ใหญ่มากนะคะ สีเข้มๆเนี่ยนะ สีเข้มๆไม่ใหญ่มาก สีเข้มๆสีดำเนี่ยมีอยู่สามลูกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ลูกยาว มีอยู่ หนึ่ง สอง ฮะ รอยอะไร ดูค่ะ รอยกัดน่ะ ยังไม่ได้ทำรั้วกั้นนะคะ เพราะว่า เพราะว่า เราปูอ่ะ พี่แครอทการจังปูพื้นด้วยที่แก่นกันหญ้าแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่สามารถทำรั้วใหญ่ๆได้นะคะ ต้องขุดดินนะเนาะ รอยกัดมาแล้วค่ะ อ้า เพื่อนดูนี่ น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับเมื่อกี้ อ่า ลูกเดียว ไม่เป็นไรลูกหนึ่งนะ กัดลูกนี้ไป อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ไม่โดนนะ อ่า ต้องใช้วิธีอะไร เดี๋ยวต้องหาวิธีนะคะ วิธีกันไม่ให้โดน แตงโมโดน พวก พวกกา พวก เอ่อ ทานุกินะคะ แล้วก็ฮาคุบิชิง ฮาคุบิชิงมันจะเป็นพวกคล้ายๆกับทานุกิเนาะ เป็นตัว ที่แบบมักจะชอบมาทำลายพืชนะคะ พวกแตงโม พวกข้าวโพดอันจางเคยโดนปีที่แล้วเยอะมาก ปีนี้ก็กะว่าจะไม่ให้โดนนะคะ เดี๋ยวจะมาหาวิธีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันจังอยู่ในสวนแตงโมนะคะ ก็เมื่อเช้านะคะที่อันจังมาอัปเดตใช่ไหมคะที่แตงโมโดนกัดใช่ไหมคะโดนอะไรมีรอยกัดนะคะปากแบบใหญ่ๆอ่ะเนาะตอนแรกอาจารย์คิดว่าจะเป็นพวกทานุกิหรือไม่ก็ฮาคุบิชิงอะไรพวกเนี้ยนะคะที่เป็นสัตว์ที่คล้ายๆกับตัวคล้ายๆแมวอะนะคะแต่ว่าตัวใหญ่กว่าแมวนิดนึงนะก็จะเป็นสัตว์พวกนี้นะคะที่อยู่ตามป่านะแต่ทีนี้อันจังถามเพื่อนบ้านนะคะแถวๆเนี้ยเขาบอกว่ารอยกัดเนี่ยไม่น่าจะใช่พวกทานุกิเนาะเพราะว่าปากมันใหญ่อะรอยกัดอะใหญ่มากเลยอ่าเพื่อนบ้านก็บอกว่าน่าจะเป็นกวางนะอันจังก็เลยคิดวิธีนะคะว่าจะทำยังไงเนาะก็นี่ค่ะได้วิธีการแบบนี้มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะอันจังดูเขาเอาตะกร้านะคะเนี่ยค่ะตะกร้าแบบนี้หรือไม่ก็เป็นกระถางนะคะเนี่ยค่ะกระถางต้นไม้แบบเนี้ยค่ะเอามาครอบไว้นะคะครอบแตงโมวันนี้อันจังก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะที่ปลูกแตงโมในญี่ปุ่นนะถ้าเกิดเอ่อกลัวจะมีตัวอะไรมากินก่อนที่เราจะได้เก็บอะนะคะก็แนะนำวิธีนี้ค่ะไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะคะอันจังก็ลองดูก่อนนะคะเพราะว่าอย่างกวางอะไรเงี้ยเขาก็คงไม่ฉลาดถึงขนาดแบบเอาเท้าเตะเอ่อตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือตัวทานุกิก็คงจะแบบไม่ไม่เอามือมาแง้มดูอะไรอย่างเงี้ยบ้างเนาะมันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอะไรทับด้วยนะคะพวกหินพวกอะไรเงี้ยให้มันหนักๆนะคะจะได้ไม่ปลิวเวลาโดนลมพัดนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะวิธีบ้านๆนะคะ <laughs> เพื่อนอันจังก็เอาวิธีนี้นะคะมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำแบบนี้ค่ะกันแตงโมไม่ให้โดนพวกสัตว์บนดินน่ะนะคะพวกกวางหมูป่าอะไรเงี้ยมาทำลายนะคะก็ใช้กล่องนะคะใช้ตะกร้าแบบนี้ค่ะครอบเอาไว้นะคะเนี่ยง่ายๆเลยนะส่วนอันนี้นะคะลูกเล็กนะเป็นแตงโมอีกพันหนึ่งนะคะที่เปลือกเขาจะสีดำๆหน่อยนะคะก็ลูกไม่ใหญ่มากค่ะก็อันจังจะใช้อันนี้นะคะกระถางนะคลุมเอาไว้ค่ะครอบเอาไว้แบบนี้นะคะเนี่ยเป็นการพรางนะคะพรางแตงโมไม่ให้โดนพวกสัตว์ต่างๆนะคะเขามาทำลายเนาะอุ้ยอันนี้อันนี้แตงโมยาวของอันจังติดลูกอีกแล้วค่ะเนี่ยค่ะแตงโมยาวนะคะนี่ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ลูกเล็กนะลูกไม่ใหญ่มากจังก็จะครอบไว้แบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้อันนี้ค่อนข้างใหญ่นะ ก็จะใช้ ตะกร้านะคะ ครอบไว้แบบนี้นะ นี่นะคะ อาจารย์ก็ครอบเอาไว้ตั้งแต่ที่ โดนกัดนะคะ แตงโมโดนกัดไปเนี่ย เขาก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่า ตรงเนี้ยมีแตงโมอยู่นะคะมีของอร่อยอยู่ก็น่าจะมาเรื่อยๆนะคะอาจารย์ก็เลยครอบไว้หมดเลยค่ะ คลุมเอาไว้หมดเลยนะคะ